กรณีผ่าตัดเปลี่ยนเสียงให้สูงขึ้น จะทำกรณีผู้ป่วยที่มีเสียงห้าวต่ำมากกว่าปกติ แล้วต้องการยกระดับความถี่ถี่ของเสียงให้เล็กแหลมสูงขึ้น ส่วนมากเป็นสาวประเภทสอง ผู้ป่วยจะได้รับการดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ ใช้เวลาผ่าตัดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง วิธีนี้จะมีแผลผ่าตัดขนาดเล็ก หนึ่งจุดห้าถึงสอง เซนติเมตร ที่บริเวณลูกกระเดือก แผลแผลผ่าตัดใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ จะติดสนิทและตัดไหมได้ นอนพักโรงพยาบาล สามวันสองคืน
กรณีผ่าตัดเปลี่ยนเสียงให้สูงขึ้น จะทำกรณีผู้ป่วยที่มีเสียงห้าวต่ำมากกว่าปกติ แล้วต้องการยกระดับความถี่ของเสียงให้เล็กแหลมสูงขึ้น ส่วนมากเป็นสาวประเภทสอง ผู้ป่วยจะได้รับการดมยาสลบโดยวิสัญญแพทย์ ใช้เวลาผ่าตัดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง วิธีนี้จะมีแผลผ่าตัดขนาดเล็ก หนึ่งจุดห้าถึงสอง เซนติเมตร ที่บริเวณลูกกระเดือก แผลผ่าตัดใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ จะติดสนิทและตัดไหมได้ นอนพักโรงพยาบาล สามวันสองคืน
เยี่ยม